สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำนะครับ ช่องกานต์ชัย ลำเพลิน Official นะครับผม มื้อนี้วันสบายๆนะครับวันอาทิตย์วันอาทิตย์ ทำอะไรกันบ้างเดี๋ยวเรามาชมโอ้ สะออดพะเนาะพะเดยูอัน มีหม่องจอดแล้วพี่น้อง มีหม่องจอดแล้ว เอา รถคู่ทุกคู่ยาก คู่ทุกคู่ยากพี่น้องเอ้ยนี่ละนี่ละงวดนี้ละนี่ เฮ็ด มีพัดลมให้พร้อมพูน มื้อนี้เพิ่นสิ เอาเสาไฟขึ้นนะครับ เปลี่ยนเสาไฟใหม่นะครับ ครับพี่น้องรั้วรั้วใหม่นะครับนี่ครับสิเอาเสาไฟนี่ขึ้นนะครับพี่น้อง เสาไฟมันยังไม่ บ่บ่ทันมาตรฐานตะเปียกกำลังเฮ็ดนะครับ เสาไฟเป็นบ่มื้อนี่
ครับผม
โอ้สุดยอดสุดยอด ครับ ครับเสาไฟสองต้นครับพี่น้อง เพราะว่ามันยังเป็นเสาใหม่อยู่นะเอาเลยก็เลยใส่เหล็กนะครับ ซื้อเหล็กมาสองต้นนะเสาไฟมัน บ่ทันมาได้มาตรฐานปานใด ก็เลยซื้อเสาเหล็กมาอีกสองต้น นะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะฝัง จะฝัง เก็บอย่างเดียวนะครับ สุดยอดสุดยอดคุณ อันประธานเพนนังเซยอยู่คุณ ผู้ออกเงินนั่งเซยอยู่คุณ โอ้ พุ่น นางเขียวเรามีบ้านอยู่หรอพุ่นพี่น้อง อ่าเดี๋ยวเราไปเบิ่งทางหลังบ้านเพิ่นเฮ็ดหยังครับ กิจกรรมวันอาทิตย์นะครับสบายๆ เหลือทาสีครับพี่น้องเหลือทาสี เอาเฮ็ดซ้ำนี่ละ มันกี่มาถางปลากล้วยออก อู้ ครับวันนี้ วันนี้เราเอ่อ ถางน้ำ คัดชิดแล้วมาต่อน้ำให้ครับ คือสวนครับสวนหลังบ้าน เขาตัดหญ้าตัดหยังนะครับเดี๋ยวตรงนี้สิเคลียร์ ทำความสะอาดหมดเลยนะครับ นี่ห้องน้ำของหยังนะครับ อืม คุณทุกกำลังใจนะครับ ครับ เสร็จเสาใหม่นะพี่น้อง เพราะว่าเสาไฟมันยังบ่ทันอัน ดีปานใดนะครับ โอ้แดดดีครับ แดดดี อากาศดีนะครับ อากาศดีอากาศดีนะครับ วันนี้เราจะทำหลายอย่างนะครับ กิจกรรมวันว่างวันว่างนะครับ โอ้ยยุง ไปเรื่อยๆคือรถขายโอ่ง เล็กๆน้อยๆแล้วก็ทำกันไป ก็เฮ็ดไฟเฮ็ดเสา ครับบรรยากาศหลังบ้านนะครับ บรรยากาศหลังบ้านนะครับ ฮ้อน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 นะครับ ขั้นชิดไปทางไหนนอขั้นชิดไปทางไหนนอ ถังน้ำ สูงเติบนะครับพี่น้อง เอ๊ะมันสิบังไฟบ่เนาะบ่บังดอก สิบังไฟนี่บ่ล่ะพี่น้อง นี่ครับ บรรยากาศหลังบ้านนะครับ เดี๋ยวเราสิพาไปเบิ่งทางพุ่นนะครับ เอาครับพี่น้องหลังจากเราต่อทอ ต่อหยังแล้วเรามาเบิ่งกัน ไดหยังก็ไดไดสูบน้ำบ่
ปั๊มน้ำ
ปั๊มน้ำนะครับอันนี้
อัตโนมัติ
อันนี้จะเป็นปั๊มอัตโนมัตินะครับพี่น้อง ยิ่งขึ้นถังนะครับ
ปล่อยลงใส่
ปล่อยลงใส่ไปเนาะ
ประปาบ้านบ้าน
ประปาบ้านๆนะครับ
ไฟดับ
โดยช่างผู้ชำนาญงานทุกอย่างนะครับ
ไฟดับ
เฮ็ดเบิดทุกอย่างห้าแดกดาก
เบิ่งตี้เบิ่ง
โอ้มันรวมตัวนี้ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับพี่น้อง วันนี้วันอาทิตย์สบายๆนะครับ ขอบคุณนั่น ขั้นฉีดคนโสดนะครับ <laughs>
โฉดโฉดโฉดหรือโสด
โฉดโฉดโฉด คันชิดคนโสคนโฉด อ่ะอีกสักครู่เข้าไปเบิ่งทางผุ่นกันครับพี่น้องครับ
พูดเสาไฟก็มีบาด
อืมเสาไฟเดี๋ยวก็ต่อเสาไฟเนาะ
เสาไฟแล้วบัดนี้มีไอ้อิหยังก็โซลาร์เซลล์ไล่ทาง
โซลาร์เซลล์ลายทางบัดนี้โอ้
โอ้ย
มันก็สิเป็นไปแล้วเพราะว่าเมื่อคืนนี่ฝันดีสามตัวแดงจึงคืงอยู่อีหลี
เจ้าต้อง
ฝัน ฝันว่าอุ้มศพขึ้นมาหาศพ
อืม
มาเลี้ยงกันเขาว่า
แน่ศูนย์
เอาไปลื้อคดีเด้อเฮ็ดคดีใหม่ว่าซั่นบัดเพิ่นก็ยื่นกระดาษให้คันสิ
จ้ะ
เลขสามตัวแดงจึงคืง
จ้ะ
สาธุสาธุเอาพี่น้องใกล้ๆมือเพิ่นละสิบอกเอา
เจ้าต้องจ้างข่อยบ่ซื้อได้คันใจข่อยซื้อนำนี่บ่ถูก
บ่บ่เจ้าบ่ต้องซื้ออยู่ซื่อเลย
<laughs>
อ่ะเดี๋ยวไปเบิ่งทางพุ่นครับผม
พอแล้วมันแล้วเหรอ
ครับตอนนี้เขาก็ลุยอ่าท่อน้ำนะครับโอ้บ่ได้ตัดทางนี้ทิ้งเนาะ
อาจารย์
ปาดกระชิดกระชิด
เอียง
เฮ็ดเฮ็ด
เอา
ปาดพี่น้อง
ว้าเมื่อวานคือบ่เห็นวะ
หมู่บ้านคือบ่เห็นมึงเนี่ยปา
อะไร
ด
เอ๊ะขึ้นไวขนาด
ปาดพี่น้องเฮ็ดบดขาว
อะไร
เด้อดังเด้อเด้อเด้อดังเด้อแกงเนาะแกงมื้อแลง
มือแรง มือแรง
แกงใส่กบ
โอ้ยเด็ดหลาย
นี่ครับแกงใส่กบครับพี่น้องปาดหมู่บ้านนี่บ่เห็นพี่น้องพุ่นปาดเฮ็ดบดขาวอืมสุดยอดสุดยอดครับโอ้ข้าสิได้กินพี่น้องเอ้ยนะพูดทางน้ำข่อยอลังการบ่พี่น้องนี่ก็ตัดต้นกล้วยออกนะครับเดี๋ยวกะสิเฮ็ดให้มันเป็นแป้นแถวนี้เคลียร์พื้นที่เดี๋ยวสิทาสีอีกกลับมาจากบ้านแพงครับเจอกันนะครับทาสีกิจกรรมวันนี้พี่น้องเฮ็ดออกหลายพุ่นพี่น้องอันนี้เฮ็ดค้อนขาวตุมุติมิอยู่ทายไปทายมาก็พอเฮ็ดถ้าผมก็เฮ็ดสายไฟอยู่พี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องบ่ได้ไปไสนะครับช่องกระชัยเราเพลิน Official ช่วงนี้เฮ็ดเฮือนอยู่ครับขออันซ่อนเฮ็ดนี่นะเดี๋ยวเราจะมาทำความสะอาดแถวนี้นะครับชิดกำลังทำไฟอยู่นะครับครับขอบคุณพี่น้องเถื่อหนึ่งเด้อครับโอ้ทางเพจกระอุดมสมบูรณ์พี่น้องเกียร์สองเมตรครับยางผุ่นปาดสะอ่อนสะอ่อนผุ่นเต็มโป๊ะ <laughs> คักขนาดคักขนาดไงร้อยแล้วกรีดได้ไงร้อยกรีดมึงเนี่ยสามเมตรครับพี่น้องสามเมตรถึงสองเมตรโอ้โหเต็มโป๊ะเลยครับพี่น้องเฮ็ดไปเฮ็ดมากะแปลนละพี่น้องเดี๋ยวจะเอาต้นอันมะม่วงหิมพานต์สองต้นนี้ลงนะครับครับอันนี้คือบรรยากาศหลังบ้านนี่เอากระท่อมหน่อยมาวางได้เลยนะพี่น้องนี่มองนี่โฮมดีนะครับ มองนี่ มองนี่ห่มดี มีทางน้ำแข็งพร้อม ป๊าดเห็ดนี่นะพี่น้อง มื้อแลงสิเก็บนี่ เดี๋ยวเย็นนี้เก็บนะครับ เดี๋ยวเย็นนี้เก็บนะครับ ก็อยู่ตอนนี้ก็มี แต่บ่หลายครับพี่น้อง โอ้ มันออก เบิ่งแหน่ เบิ่งแหน่ ไก่อย่ามากินเด้อนี่ ครับพี่น้อง เห็ดบดขาวนะครับ เห็ดบดขาวนะครับ เดี๋ยวเย็นนี้เราจะแกงเห็ดบด เมนูเด็ดๆ เดี๋ยววันนี้คงเสร็จนะครับ วันนี้คือเสร็จแล้ว วันนี้เก็บงานหมดทุกอย่างนะครับนี่ วันนี้ก็ทาง วันนี้ก็ทางไอ้ ปลากล้วยออกนะครับ ก็เริ่ม เป็นรูปเป็นร่างครับ เดี๋ยวเราก็จะทำเสาไฟ ครับ เป็นเสาไฟนะครับ สักครู่เราก็จะทำเสาไฟนะครับ เสาไฟมันไม่สวย โอ้ ตั้งนั้นกินข้าวเที่ยงแล้ว ก็มานั่ง ครับพี่น้อง สายไฟ ต้องทำใหม่นะครับ โอ้ แดดฮ้อน แดดฮ้อน แดดฮ้อนครับ ทางนั้นก็ ห่มสบายพุ่นครับพุ่น โอ้ คุณเขียวบอกไปใส่เลยมื้อนี้ พี่น้องได้พัดลมใหม่ พี่น้องได้พัดลมใหม่ โชว์ โชว์ เปิดโชว์ ขั้นสิทธิ์เอามาให้พุ่น อุ้ย พัดลมใหม่นั่งชมวิวนะครับ สุดยอด โอ้ เย็นสบาย เย็นสบายครับ เย็นสบายครับผม อ่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง แฟนเพลงแฟนหมอลำนะครับ ช่องกานต์ชัย ลำเพลิน Official นะครับ เดี๋ยวหากินข้าวกินน้ำก่อนนะครับ พอกัน พอกันไหมครับพี่น้อง พอกันไหม พอกันคลิปหน้า พอกันมื้อแลงเด้อ นะครับผม คลิปนี้เอาไว้สำหรับก่อนครับ พี่น้องครับ นำเสนอแล้วครับงวดนี้ นี่ครับพี่น้อง ครับ <laughs> นำเสนอนะครับ เอาพอกันคลิปหน้าพี่น้องอยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคนครับ หากินข้าวเที่ยงก่อนครับผม สวัสดีครับ ขอบคุณพัดลมใหม่จากคันชิตนะครับ พัดลมอันเราเอามาแต่ใส่บุ <laughs> อ่ะ พอกันไหมครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ